สวัสดีครับน้องทุกคนและของเล่นที่เป็นชินจังครับ พี่ซี้มีเยอะแยะมากมาย นี่ นี่ นั่นนู่นหลบอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่วันนี้พี่อยากจะมาแนะนำอีกหนึ่งตัวที่พี่คิดว่ามันเจ๋งมันสนุกมันตลกมันเฟี้ยวมากนะครับ ก็คือชินจังกระดึบนี่นั่นเองนะอ่ะมันเป็นยังไงมา เดี๋ยวพี่รีวิวให้ดู
ห้าห้าห้า Infinity
สวัสดีครับ พี่ซี้ตัวแสบนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ครับที่พี่บอกว่าตัวเนี้ยมันเจ๋งมันเฟี้ยวยังไงรู้ไหมครับ ดูด้วยตาเลยครับอ่ะนี่ ดูนะ จับตาดูดีนะครับ เวลาเราปล่อยไปปุ๊บ ดึบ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  น่ารักมากดูดิดูดิ จริงๆมันก็คือแบบเป็นตุ๊กตาไขลานธรรมดานี่แหละครับ เราหมุนไขตรงนี้นะ แล้วก็ปล่อยปุ๊บมันก็จะดึบแบบนั้น แต่ด้วยความที่มันเป็นชินจัง มันกวน มันจอมแก่น มันก็เลยออกมาเป็นรูปทรงที่แบบเพิ่มความ น่าตีตูด <laughs> ผมไม่ถูกนะเออดูเวลามันกระดึบกระดึบกระดึบแบบแล้วมันแบบ น่าตีจริงๆอะไรประมาณนี้นะ น่ารักมากเห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมีสองโอ้ยเยอะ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 อ่ะมาให้มาก่อนให้หมดก่อน คือถ้าเกิดลานมันไม่หมด มันก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆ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 ครับเราก็ต้องหาปล่อยวางให้ ลานมันหมดไป หรือว่ามีที่ว่างกว้างๆเนี่ยปล่อยเล่นยาวได้เลยนะครับ อ่ามันก็จะเป็นสองตัว ที่เป็นเหมือนที่วางมือถืออะที่เขาฮิตกันเห็นไหมครับ ก็จะมีสองตัวแบบนี้เหมือนกัน อันแรกเลยก็คือเป็นชุดแดงกางเกงเหลืองภาพจำของชินจังเลยที่จะใส่ชุดนี้เป็นประจำนะครับ พี่ไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่าน้องๆจะแบบนี้ได้ดูกันหรือเปล่า แต่เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ พี่เนี่ยเติบโตมาพร้อมกับเขาเลยชินจังนะครับชินโนสุเกะอ่ามานั้นนะครับ ก็จะเป็นชุดที่ภาพจำแดงกางเกงเหลือง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นชุดนอนแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นชุดนอนแบบอ่ามีทรงเลขาคณิตหัวอ่าสี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะ เป็นออกออกสีเขียวเขียว เขียวเขียวฟ้าฟ้าเขียวน้ำทะเลประมาณนั้นนะครับ และด้านหน้าที่เห็นนี่คือนาฬิกา คล้ายๆว่าเขากระดึบมาปิดนาฬิกาช่วงเช้านั่นเองประมาณนั้นนะฮะ <laughs> นี่แหละเป็นหนึ่งของเล่นที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ได้แค่เล่นสนุกได้อย่างเดียว เวลาเรามองแล้วพี่รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย มันรู้สึกมันช่วยเราคลายเครียดได้ด้วยนะเผื่อแบบเออเราทำอะไรที่เครียดๆอยู่แล้วแบบอยากจะพักมาเล่นมาดูเขาได้เป็นของเล่นที่สนุกนะ เด็กๆอะไรเงี้ยชอบกันแน่นอนนะครับนี่ดึบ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 อ่าดูตัวนี้ดึบเยอะดูตัวนี้มั่งอ่า ไป เฮ้ยตัวนี้ดึบเร็วกว่าเฮ้ยจริงไหมเนี่ย ดึบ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 อ๋ออ๋อแต่มันอยู่ที่ตัวด้วยเนาะบางตัวก็เร็วบางตัวก็ช้าอย่างเงี้ยใช่ไหม เออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยดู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 ให้ดูข้างหลัง จุบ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  <laughs> โอ้ใครเป็นคนคิดครับสุดยอดเลยจุบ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 อ่านี่แหละก็อันนี้มันก็จะมีสองแบบนะครับเอาไงนะมันจะมีคือเหมือนตัวสูงสูงไปเลยนะครับเป็นของห้าสอง toy นะอาจจะมีหลายตัวหลายแบบแต่ถ้าเกิดไม่อยากได้ตัวแรงขนาดนั้นนี่เป็นตัวที่ลดลงมาหน่อยราคาจะถูกลงกว่ามากนะครับพี่ใส่ลิงก์สินค้าไว้ให้ทั้งสองแบบเลยทั้งแบบจากห้าสั่ง toy ที่อาจจะเป็นตัวจุ่มมีหลายซีรีส์เอ้ยไม่ใช่หลายซีรีส์ในซีรีส์หนึ่งก็จะมีหลายแบบที่ไขลานแบบนี้นะแล้วก็เป็นตัวที่ราคาไม่แรงเป็นตัวนี้เลยมีสองอันให้เลือกอย่างนี้นะพี่ใส่ลิงก์ไว้ให้สองอันนะครับน้องๆก็ถ้าเกิดสนใจก็ลองไปดูนะครับแล้วถ้าชอบตัวไหนจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ซื้อไม่เป็นอะไรเงี้ยก็อาจจะบอกพ่อแม่ผู้ปกครองให้ซื้อให้ก็ได้นะครับให้เอาวิดีโอนี้เปิดให้เขาดูก่อนก็ได้ว่าแบบเออเนี่ยมัน เป็นของเล่นขำๆสนุกสนุกนะครับปลอดภัยเล่นได้อะไรประมาณนี้นะอ่านี่แหละก็คือของเล่นที่น่ารักที่พี่ซี้เอามารีวิวแนะนำให้น้องๆทุกคนได้รู้จักกันนะครับถ้าเกิดน้องๆซื้อไปก็ขอให้สนุกและมีความสุขในการเล่นของเล่นชิ้นนี้นะครับชินจังกระดึบกระดึบกระดึบ <laughs> อ่ายังไงเดี๋ยวพี่ถ้าเกิดเจอของสนุกๆแบบนี้ของเล่นแปลกๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้น้องๆทุกคนได้รู้จักกันนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากพี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่องของพี่ไว้ด้วยนะครับชื่อช่องของพี่คือ ห้าห้าห้า Infinity นะครับโอเคครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ